สวัสดีนะคะ ช่องเหรียญของรักของหวงก็ได้นำเหรียญมาให้ทุกท่านได้รับชมแล้ว แถวบนสามเหรียญก็เป็นเหรียญ ที่หลายๆท่านก็มีแล้ว แถวล่างสองเหรียญก็เป็นเหรียญที่แน่ใจว่าหลายๆท่านมีแล้วเช่นกันนะคะ เรามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตั้งห้าเหรียญ แต่คนละพ.ศ. กันนะคนละรูปแบบกัน คือ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะคะสำหรับเหรียญข้างบนสามเหรียญตีได้เขียนเอาไว้นะคะ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9ก็คือพ่อหลวงรอข้าว พ่อหลวงในรัชกาลที่9นะคะ ส่วนข้างล่างก็เขียนไว้ว่าประเทศไทยรัชกาลที่9เหมือนกันนะคะ ซึ่ง เป็นเหรียญที่จะปลิกให้ทุกท่านได้รับชมกันณบัดนี้นะคะณบัดนี้ <laughs> ก็ให้ท่านรับชมนะคะ ก็เป็นพระเศียรกลับนะคะ ซึ่งก็ได้นำไม้ไล่ฐานได้รับชมกันแล้วใน วันก่อนนะคะ แต่ก็นำไม้รับชมอีกครั้งเพราะว่าได้เรียนช่วยๆมาแล้วนะคะ พระเศียรกลับก็คือ แบบนี้นะคะ เหรียญที่เป็นรูปเรือหงส์นะคะ ปูสั้นหรือปูยาวท่านก็ดูนะคะ เขียนว่าราคา5 บาทไทยและ5 บาท อาราบิก ประเทศไทยพ.ศ. 2530ทั้งสามเหรียญข้างบนเหมือนกันหมดนะคะ ก็ถือว่า ให้ท่านรับชมเหมือนกันนะคะข้างบน คนมักจะ ถามนะคะ FC อะไรมักจะถามว่าราคาสักเท่าไรจริงๆแล้วราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ ถ้าว่า UNC ก็อาจจะได้หลายบาทสักนิดแต่ถ้าไม่ใช่ UNC ก็ได้10 บาท20 บาทก็ถือว่ารู้เลยนะคะมากเลยนะคะ เหรียญที่นำหมายดูข้างหลังก็มีสองเหรียญนะคะเก่าไปเหรียญหนึ่งแล้วนะคะ อีกเหรียญหนึ่งก็พอใช้ได้ แต่ก็มีรอยสกปรก รอยตามธรรมชาติไม่ได้ล้าง เก็บไว้ตามธรรมชาตินะคะ ข้างล่างก็เป็น เหรียญพระเศียรกลับเหมือนกันนะคะ เรามาพลิกดูตรงนี้นะคะ ว่าพระเศียรกลับนี่กลับเป็นพรือ ก็เป็นเหรียญเรือหงส์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพ.ศ. ก็2520ส่วนข้างบนตรงนี้นะคะ ก็เป็นพ.ศ. 2530ตรงนี้2530นะคะเหรียญนี้ อันนี้2520แต่ถ้าว่ามีเรือหงส์เหมือนกันไหมก็ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนนะคะเพราะเรือหงส์ข้างบน2530 ด้านหน้าปากของเรือหงส์จะไปด้านหน้านะคะ แต่นี่หน้าของเรือหงส์จะกลับมาข้างหลังนะคะ แต่ราคา 1 บาทนะคะ ข้างบนก็ราคา 5 บาท เอามาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะคะว่าเหรียญ พ.ศ. 2530 ก็สวยงามนะคะ 2531 ก็สวยงาม ตรงกลางคือ 2530 นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวพลิกให้ดูอีกเหรียญนะคะ ข้างหน้า 2530 เหมือนกันนะคะ มาดูเหรียญนี้แล้ว 2530 เหมือนกันนะคะ ปี พ.ศ. 2530 ทั้งสามเหรียญเลย ส่วนข้างล่างก็เป็น พ.ศ. 2520 นะคะ ผลิตคนละ พ.ศ. กันนะ นู่นข้างบนนั้น พ.ศ. 2530 ข้างล่าง พ.ศ. 2520 นะคะ ก็น่าจะมีกันทุกคนเลยนะคะ ช่องเหรียญของรักของหวงก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะ ก็สวยนะคะ สวยงาม จะไม่พูดถึงรายละเอียดเลยนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันมาก่อนแล้วนะคะ ก่อนจากนี้ ก็ให้ท่านไปสังเกตเองว่า พ.ศ. 2530 แล้วมี พ.ศ. ไหนเลย 2531 ก็มีนะคะ แต่วันนี้นำมาให้ดู 2530 ถึงข้างล่างนำมาให้ดู 2520 นะคะ เป็นเรือหงส์ทั้งนั้น ข้างบนก็เรียกเหรียญเรือหงส์ แต่ พ.ศ. 2530 ข้างล่างก็เรียกเหรียญเรือหงส์ 2520 นะคะ ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นำมาให้ท่านดูเรื่อยๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่หาง่าย แต่ว่าบางท่านก็ถือว่ายังหายากนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไป สวัสดีค่ะ